สวัสดีครับ วันนี้มีแฟนทอมเข้ามาใหม่1คันนะครับ สำหรับใครที่กำลังรออยู่นะครับ สามารถเข้ามาดูก่อนได้นะครับ เพิ่งซื้อขายกันเสร็จไปเมื่อกี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คสภาพ ให้เรียบร้อยอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ค่อยลงขายอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ให้ดูสภาพภายนอกก่อนนะครับ เป็นรถที่เขาจอดนานนะครับ เมื่อกี้ก็ไปยันกลับมานะครับ ช่างก็ยันกลับมาแล้วก็ล้างคาบูหน่อยนึงสตาร์ทติดแล้ว ก็จะมีสนิมบ้างนะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองขัดดูก่อน ฮะ อะไรนะพี่ สภาพก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าจะมีสนิมมีอะไรเยอะหน่อยเพราะว่าจอดโดนฝนไว้นะครับ เดี๋ยวจะลองขัดเบื้องต้นดู ประมาณนี้ อันนี้ให้ดูก่อนทำนะครับ จะได้รู้ว่าไม่ได้ย้อมแมวนะ ประมาณนี้ แต่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ มีพักเท้าแต่งแล้ว สีก็พอใช้ได้ ภาษีปี 66 นะครับ ของใหม่ที่ต่อล่าสุดนะครับ จะไม่ขาดเกิน 3 ปี ก็รถจอดนานก็จะประมาณอย่างนี้แหละ โอเค ลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ เอ้าแบตหมดโถ่เอ้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวดูคลิปต่อไปแล้วกันพอดี แบตน่าจะเสื่อมด้วย เมื่อกี้ยังสตาร์ทติดอยู่เลย โอเคครับ ใครสนใจก็มาดูได้เลยนะครับ ปากซอยนนทบุรี 50 ตอนสนามบินน้ำ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบต1ลูกนะครับ แล้วก็ น้ำมันเครื่อง ตอนนั้นก็เช็คระบบการทำงานของเบรกอะไรพวกนี้นะครับ เบรกไม่ค่อยอยู่ แล้วก็จะลงขายอีกรอบนึงนะครับ เป็นอย่างเป็นทางการนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Thank you everyone for coming to watch. Please like, share, follow to encourage the admin. Thank you.